ครับนิวเยียร์ครับ แมว อืมวันนี้ไม่ขี้แตกแล้วนะครับป้าจะเปิดประตูให้นะครับป้าขอโทษนะลูกนะ อืม อืมทำไมเสียงแปลกๆแหมโอ้ยน่ารัก
ขอเพลงนิกหน่อยค้าบ
นิวเยียร์ยังไม่ให้อาบน้ำคุณหมอยังไม่ให้อาบน้ำวันนี้พาน้องไปหาคุณหมอเลยแหละ ก็เดี๋ยวจะต้องฉีดยาคุณหมอเลยยังไม่อาบน้ำครับ น้องกลัวกลัวภูมิตกคือตอนเนี้ย คือยังไม่เคลียร์ว่าแบบว่า ทำไมเสียงแปลกๆแมวไหนเสียงดังๆหนึ่งสองสาม นิวเยียร์เออ นิวเยียร์กดเอฟเฟกต์อีกแล้ว ทุกคนครับตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะครับอีกเจ็ดนาทีเดี๋ยวเราจะ เราจะลงนะครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้นอนนะครับ เฮ้ยขอบคุณหนึ่งพันบิต อุ้ย ครับทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ลูก มันเป็นอะไร มันหนาวหรือเปล่า หนูอย่ากดมั่วหนูอย่ากดมั่วเอออย่ากดมั่วอันนี้เยียไปนอนนี่ปะนิวเยียไปนอนนี่มา นิวเยียไปนอนนู่นไป เอออ่ะมานิวเยียมา นิวเยียไปนอนนี่เปล่า ค่อยนอนค่อยขัดต่อข้าวมามานี่มา มาเร็วไปไปที่ตัวเอง เออเดินดีๆเป็นแมวเดินดีๆ
เซอร์ไพรส์สิบเอ็มมาตอนไหนรอจนใจจะขาดแล้ว
ครับครับทำไมอ่ะ ไม่ไปเหรอ ขอโทษนะครับพอดีลูกติดครับหนึ่ง มาเลี้ยงลูกให้ทุกคนดูใช่ไหม ครับครับครับโอ้ อ้อนแย่ มานี่มา ไปไปเร็ว ไม่ไปเหรอ คือนิวเยียร์ชอบให้เอามือไว้เฉยๆครับ โดยที่เรา อยากเห็นโน่อะพี่เต้า โน่นอนอยู่ไหนวะ โน่นอนอยู่บนถุงห้องเก่า นอนอยู่ข้างนอกครับ ไม่ค่อยอยากปลุกโน่อะ ทุกวันนี้โน่มันก็ไม่รักผมอยู่แล้ว ทุกวันนี้โน่มันก็ไม่ค่อยรักผมอยู่แล้วมันรักแต่นิวเยียร์น้องมัน มีผมมีผมผมก็เป็นหมา มันไม่รักผมเลย มีนิวเยียร์คนเดียว โน่เดี๋ยวนี้ก็ไม่นอนด้วย มาหาเฉพาะตอนมีของกิน โนโตแล้วใช่นี่ไงมีแต่คนบอกว่ามีคนเคยบอกว่าแกเก็บเกี่ยวเวลาช่วงนี้ไว้ดีๆนะตอนที่มันยังน่ารักอ่ะ พอมันโตมันก็ไม่สนใจแกแล้วเออจริง ก็จริง อืม นิวเยียร์ นิวเยียร์จะถ่ายอย่างเงี้ยทั้งคืนอ่ะ เออเออถ่ายถ่ายถ่ายเออเออเออรัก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  โน่รักปื๊ดใช่แต่ว่าโน่จะมาหลงรักนิวเยียร์แทนแล้วเพราะว่านิวเยียร์น่ารัก แล้วนิวเยียร์เป็นสาวที่หยิ่งมาก ครับวันนี้พี่โน่กอดหนูหนูก็ไม่สนใจเขาอ่ะ เออเออเอออุ้ยไป นอนเถอะลูกนอนนอนนอน ครับครับอืม อืม นี่อยากดู รักเห็นไหมนิวเยียร์เรียกไปนอนแล้วไปนอนเหรอไปนอนไหมเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า นอนไหม นอนไหม ไม่นิวเยียร์นอนไหม เออลงมาข้างล่างไป โอเค นอนตรงขาแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ไม่น่าเรียก ไม่น่าเรียกเลยเห็นไหม นอนใหญ่แล้วเนี่ย อืม จุ๊บไม่ลง โอเคครับก็ อะไรอ่ะเออนอนนั่นแหละนิวเยียร์นอนซะ
เลี้ยงลูกให้ดูแล้วใครเป็นแม่อะแอะ
ไม่บอกครับ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวก่อน อืม ไปเดี๋ยวป้าร้องเพลงกล่อม
โน่เจ้ป๋าอย่ายุ่งกับผม
น้องออนใช่น้องออนน่ารักมาก เจ็ดนาทีนี่ของนิวเยียร์ก็รอบไปแล้วสี่นาทีนะครับ I love you three thousand.
ถามหน่อยได้มั้ย